สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ Error Code 268 นะครับผมสำหรับใครที่เข้า Roblox นะครับแล้วมาขึ้น 268 อย่างนี้นะครับที่มีเขียนว่า unexpected client behavior นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้กันนะครับผมซึ่งผมไปเจอวิธีมานะครับแล้วมันเห็นผลมากนะครับแบบ 90% คือเห็นผลนะครับผมก็คือว่าขั้นตอนแรกนะครับไปดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับซึ่งผมจะแปะไว้ใต้ล่าง description นะครับผมก็จะแปะไว้ให้นะครับจากนั้นนะผมให้เรานำคลิกคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสักพักนึงนะครับผมไม่เกิน1นาทีนะครับคุณก็จะดาวน์โหลดเสร็จขึ้นมานะครับพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับกดคลิปนะครับผมแล้วก็กดเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับผม คุณเซฟที่ดาวน์โหลดไปไหนเนี่ยคุณก็ไปเปิดในนั้นนะครับจากนั้นนะครับให้เรานะครับผมกด more info นะครับแล้วกด run anyway นะครับผมทุกคน จากนั้นนะครับผมให้เรากดคลิกอันนี้หนึ่งรอบนะครับคลิกไปเลยนะครับ พอกด fix เสร็จแล้วนะครับผมคลิกไปปุ๊บใช่ปะให้เราเข้า Roblox แล้วลองเข้าเกมดูนะครับว่ามันจะเข้าได้ปกตินะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าเกม เกมนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับสมมติว่าเป็นเกม One Piece แล้วกันนะครับผมเราเข้าไปใช่ไหม ก็จะเข้าได้ปกตินะครับผม ก็คือไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับใครที่ใช้ Sandwich ก็คือสามารถ inject ได้ปกติเลยนะครับหรือว่าใช้โปรแกรมอะไรก็ตามนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมดูกันนะครับผม ก็สามารถ access ได้ปกตินะครับทุกคนเห็นไหมฮะ ก็ ชิวๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับก็ไปละสวัสดีครับ